สวัสดีค่ะมื้อนี้แม่น้อยสิมาแนะนำเทคนิคในการต้มหูหมูสำหรับ เฮาสิเก็บไว้ เฮ็ดกินนะคะแม่น้อยได้หูหมูมาก็ล้างทำความสะอาดหั่นเป็นชิ้น แล้วเรียบร้อยนะคะประมาณนี้นะคะ นี่คือหูหมูนะคะ ทำความสะอาดล้าง เอาขี้หูขี้หยังเอาเอาขูดออกให้เรียบร้อยให้สะอาดสะอาดนะคะ จากนั้นนะคะ เฮาก็สิมาต้มน้ำหูหมูที่แม่น้อยจะต้มนี่เฮาสิเอาไปเฮ็ดไว้สำหรับกินใส่ก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวใส่ยำใส่หรือว่าสิเอาไปลวกจิ้มหูหมูลวกจิ้มก็สร้างนะคะนี่จะต้มสูตรแบบนี้เทคนิคแบบนี้นะคะเฮาก็จะใส่น้ำลงไปนะคะใส่เกลือลงไปค่ะ เกลือหลายแน่พอสมควรนะคะ นี่จะใส่เป็นรสดีนะคะบ่ใส่ผงชูรสนะคะ ตามด้วยน้ำตาลนิดหน่อยนะคะ น้ำตาล แล้วเติมเกลือลงไปนิดนึงนะคะเพราะว่าหูหมูนี่มันจะบ่มีรสชาติอีหยังเลยนะคะหูหมูมันสิมีแต่กระดูกอ่อน ดังนั้นเราสิเพิ่มรสชาติ แค่เกลือแล้วก็เติมน้ำตาลแล้วก็รสดีเอาความนัวนิดหน่อยนะคะ ในการต้มหูหมูนะคะคันเราต้มจังซี่โดยที่บ่ใส่สีนี่เราเอามาลวกมาจิ้มมันก็แซ่บอยู่ค่ะไปยำก็แซ่บอยู่แต่เราสิเอาสีสันมันนะคะ และการต้มก็บ่ต้องต้มนานนะคะนี่ค่ะแม่น้อยก็จะใส่น้ำซีอิ๊วดำลงไปนิดนึงเพื่อเราจะเอาสีมันนะคะ เหยียบน็อต นี่ค่ะเขาจะคนนะคะทีนี้ คนเพื่อเขาจะเช็คเบิ่งสีนะคะว่าเขาจะเอาสีขนาดใด เวลาเขาลวกหูหมูมันก็สิติดอยู่ในหันนะคะสีสำหรับสีนะคะ เราก็จะเช็คเบิ่งแม่น้อยก็จะเติมลงไปอีกนิดนึงนะคะ พอเข้าการต้มหูหมูแม่น้อยจะมีเทคนิคในการต้มต้มบ่นานนะคะสำคัญคือต้องให้น้ำเดือดๆก่อนนะคะ ในการเทคนิคในการต้มหูหมู จากนั้นพอเขาต้มเสร็จเขาสิเอาไปหั่นซอย เก็บแบ่งเป็นส่วนๆพี่น้องอยากกินแบบใดก็ แล้วแต่นะคะที่นี่สำหรับของแม่น้อยมันหลายแม่น้อยก็สิต้มแล้วก็สิหั่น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 แพ็คแพ็คแพ็คเป็นถุงไว้เหมือนเดิมของแม่น้อย อยากเฮ็ดยำอยากเฮ็ดลวกจิ้มหรือสิเอาไปเฮ็ดจั่งใดก็นั่นก็คือเรียบร้อยแล้วเฮ็ดไว้แต่ใส่ก๋วยจองก๋วยจั๊บก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวเมนูง่ายๆได้หมดนะคะ เป็นการเทคนิคในการต้มเดี๋ยวเราจะรอน้ำเดือดค่ะ ค่ะพอมันเดือดๆเราจะใส่ลงไปเลยนะทีนี้ สำหรับสีสันนะคะสีสันในการใส่ซีอิ๊วดำนี่เอาตามความมักนะคะถ้าบ่มักบ่ใส่ก็ได้นะคะ จะใส่ลงไปเลยทีนี้ต้มบ่โดนนะคะ เฮาสิเบิ่งว่าหูหมูเฮารัดโตเฮาก็สิพอเลยนะคะเฮาสังเกตจากช่วงนี้ช่วงหนาๆนี่ ถ้าสุกก็คือจบเลยนะคะบ่ต้องต้มนานต้มนานมันจะเละนะคะ แต่ถ้ามักเละๆก็แล้วแต่เนาะค่ะสำหรับแม่น้อยมักกินกรุบๆกรอบๆแล้วก็ให้มันเด้งๆนะคะถึงจะแซ่บในการกินหูหมู เดี๋ยวแม่น้อยก็จะใส่ไว้จั่งซี้แล้วก็จะต้มไป เดี๋ยวเรามารอเบิ่งกันนะคะ ค่ะเห็นบ่คะว่าหูหมูเฮาเริ่มได้ที่แล้วนะคะเนี่ย สีสันน่ากินบ่คะ สำหรับน้ำต้มหูหมูแม่น้อยว่าทิ้งนะคะเฮ็ดเป็นน้ำก๋วยเตี๋ยวต่อได้นะคะมื้ออื่นก็จะเฮ็ดเป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะดังนั้นก็จะเก็บน้ำต้มหูหมูไว้นะคะ เห็นบ่คะ ง่ายๆบ่เป็นก๋วยเตี๋ยวก็เป็นก๋วยจั๊บได้มื้ออื่นสบายๆนะคะ ง่ายๆบ้านๆนะคะลองเฮ็ดเบิ่งนะคะสำหรับเทคนิคในการต้มหูหมูเห็นบ่คะได้แล้วค่ะสำหรับของแม่น้อยก็จะกรอบพอดีแล้วก็น่ากินพร้อมเห็นบ่คะ ดูเนื้อข้างในมันนะคะเดี๋ยวแม่น้อยจะหั่นให้เบิ่งนะคะ เห็นบ่คะ นี่คือหน้าตาหูหมูเฮาที่ต้มแล้วเห็นบ่คะน่ากินบ่คะจากนั้นแม่น้อยก็จะปล่อยทิ้งไว้แล้วก็จะแพ็คเป็นถุงเป็นถุงเพื่อนำไปเฮ็ดเมนูต่อไปนะคะสำหรับตอนนี้รสชาติถามว่าเป็นจั่งใดรสชาติก็แซ่บเลยค่ะนัวแล้วนะคะ แม่น้อยก็กินไปหั่นไปนะคะลองไปเฮ็ดเบิ่งนะคะนี่ค่ะ ง่ายๆสไตล์บ้านๆเหมือนเดิมค่ะลองไปเฮ็ดเบิ่งนะคะสีสันน่ากินบ่คะเห็นบ่คะใส่ซีอิ๊วลงไปมันก็จะน่ากินกว่ากันนะคะ น่ากินมากเห็นไหม กำลังพอดีพอดีกำลังกรอบกรุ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 บนะคะลองเฮ็ดเบิ่งค่ะด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บๆ